สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระอุดมสังวรวิสุทธิ์หรือพระอาจารย์วัน อุตตโม วัดถ้ำอภัยดำรงค์ธรรมจังหวัดสกลนครนะครับผมเหรียญรุ่นนี้อยู่ในลำดับวัตถุมงคลประเภทเหรียญรุ่นที่ 62 นะครับผม ซึ่งจัดสร้างโดยธนาคารกรุงไทย สาขานครราชสีมานะครับผมปีพ.ศ. 2521 นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นที่ 62 ของพระอาจารย์วัน อุตตโมนะครับผมหรือ รุ่นธนาคารกรุงไทยนะครับผมปีพ.ศ. 2521 นะครับ ก็จะมี รูปร่างเป็นทรงหยดน้ำนะครับผมขอบยกลายกนกนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นรูปของพระอาจารย์วันในลักษณะผินข้างครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์วัน อุตตโมนะครับผม แกะพิมพ์ได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมมีชีวิตชีวานะครับผมโดยเฉพาะบริเวณ ดวงตาของหลวงปู่นะครับผมมีความลึกนะครับผมมองเห็นเม็ดในตานะครับผม ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับผมสำหรับด้านหลังก็จะมีรูปนกวายุพักษ์นะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธนาคารกรุงไทยนะครับผมครบรอบ 20 ปีธนาคารกรุงไทยจำกัดนะครับผมสาขา นครราชสีมานะครับผมปัจจุบันก็ จะอยู่ที่ถนนจอมพลนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับผมอยู่ติดกับธนาคารกรุงศรีนะครับผมก่อนถึง กาด สวนหมากนะครับผม นี่ฮะด้านบนก็ เป็นพระคาถาแก้วสารพัดนึกสูตรเต็มนะครับผมซึ่งเป็นพระคาถาประจำองค์ของพระอาจารย์วังทิติสาโลนะครับผมพระกรรมฐานผู้มีชื่อเสียงหรือเรื่องแห่งภูลังกานะครับผมเมื่อ50 ปีที่แล้วนะครับผม นี่ฮะ อักขระลายยันต์4แถวนะครับผมแถวบนนี้ก็จะอ่านว่านามะอักชะอุรังอังคุนะครับผมแถวที่2นี่อ่านว่า มุนะอาอุยุยะนามะนะครับแล้วก็แถวที่3นะครับผมสัจเจ เมสัจจะนามะนะครับผมแล้วก็แถวสุดท้ายนี่ วะพนะโมโหตุนะครับเป็นคาถาสูตรเต็ม ของพระอาจารย์วังทิติสาโลนะครับผม ก็นำมาประทับไว้ในหลังเหรียญรุ่นที่62นะครับผมของพระอาจารย์วัน อุตตโมนะครับผม รูปทรงเหรียญสวยงามนะครับผมนี่ฮะเป็นเหรียญปั๊มเดี๋ยวมาดู ขอบตัดด้านข้างครับผมนะฮะขอบตัดด้านข้างของเหรียญ ความหนาประมาณ1มิลลิเมตรนะครับผมเป็นเหรียญขนาดกลางนะครับผมจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับผมขนาด กำลังพอดีนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์นะครับผมสม กับเป็นเหรียญที่ระลึกของธนาคารนะครับผมของสถาบันการเงินนะครับ นะฮะ รูปลักษณ์เหรียญเป็นเหรียญที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็เหรียญที่ มีเนื้อหาที่เป็นทองแดงรมดำนี่ก็อยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมราคาไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นของดีราคาย่อมเยานะครับผมเพราะว่าเหรียญนี้มีอายุ 40-50 ปีมาแล้วนะครับผมถ้าเทียบกับเหรียญในยุคปัจจุบันนี้ฮะราคาก็พอๆกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเก็บเหรียญรุ่นเก่านี่ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นแง่มุมของการอนุรักษ์นะครับผมพระอาจารย์วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น ลูกศิษย์ในสายกรรมฐานปฏิปทาของหลวงปู่มั่นพุทธโตนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาต เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวได้เหรียญพระอาจารย์จวนหรือพระอาจารย์วันนะครับผมมาเพิ่มเติมอีกผมก็จะนำมารีวิวนะครับผมเพื่อจะแชร์เป็นความรู้ เป็นการศึกษาร่วมกันนะครับผมกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสวัสดีครับ